เผ็ดจังขนม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยนะคะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรของหลานแล้วก็สูตรของแอดนะคะ ในคลิปเดียวกันเลยเด้อค่ะ รอแนวทางของหลานนะคะ กว่าจะได้อัดคลิปนะคะ แนวทางวันเสาร์นะคะ ทุกคนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อแอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ แนวทางเนาะแนวทางนะคะตำยังเหรอคะตำน้อยเนาะตำน้อยนะคะ สูตรของเจ้าแม่นะคะ จึ้งมากเลยนะคะ เจาะแตกไป5หน่อยนะคะ เสียดายนะคะที่ไม่มี31นะคะ นางมี30นะคะ30 32แอดรู้สึกว่า313นี่ออกบ่อยเนี่ยไอเลขธูปที่งวดนู่นน่ะเนาะออกบ่อยนะคะเสียดายมากทุกคน ธูปเรามี586นะคะแม่นบ่ฮึ5ตัวแรกเนาะ586นะคะ อันนี้ออก84 846นะคะอู้จะเสียดายเนาะนอยกิจนะคะ เม็ดเดียวนะคะ นางฟัน6เม็ดเดียวนะคะ เข้ายันลาวพัฒนาเลยนะคะ เข้านอยกิจนะคะ60นะคะ เต็มๆนะคะ60 35นะคะ นางเจาะแตกนะคะ43นะคะ46นะคะ ทุกคนนะคะ13ไม่ได้ VIP เจาะไม่ได้นะคะ เจาะไม่ได้ปกติกับ VIP นะคะ ทุกคนนะคะ กาชาด65นะคะ65เน้นๆเลยเนาะ6505นะคะ06นะคะ พัฒนาไม่พลาดอีกแล้วนะคะ ตรงๆเน้นๆด้วยเต็มๆเลยนะคะ อันนี้สำหรับสูตรล้านนะคะ ช่องแอดมีสูตรแอดแล้วก็สูตรล้านนะคะจึงแท้เฮ้ย62นะคะ ไปเข้าลาวพัฒนาตรงๆเลยนะคะคือบ่จับ8682เนาะอ๋อไม่มี682นางจับเอามาดูสูตรแอดนะคะ สูตรแอดไปลาวพัฒนาจริงๆนะคะ ทุกคน62นะคะนี่ตัวเน้นเลยได้เนี่ย62นะคะนี่เลขธูปงวดเก่าเนาะไปจริง ๆนะคะ ทุกคนนะคะ ไป4ตัวเลยแต่ว่าไม่มี8เนาะฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมเข้านะคะ3ตัวแตกอีกแล้วนะคะ แตกกาชาดเลยนะคะ765นะคะนี่ แตกกาชาดนะคะ แตกนอยกิจนะคะ 067 นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ แตก 3 ตัวอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ แอดเจาะเข้านะคะ 60 นะคะ 60 ตัวเดียวค่ะ เนาะ เจาะเข้า 3 ตัวแล้วก็ 760 นะคะ 65 นี่นะคะ กาชาด ที่เหลือก็เป็นพวกนี้นะคะที่เข้านะคะ เอามาดูของวันที่ 20 กันนะคะ ทุกคน 20 กันนะคะ ก็แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แอดก็ทยอยลงให้แล้ว ก็เตรียมแคปเตรียมอะไรเอากันเลยเด้อค่ะทุกคนนะคะ วันเสาร์นะคะ จะเป็นพื้นที่ของรัฐบาลไทยเลยนะคะ ทั้งวันนะคะทุกคน เป็นรัฐบาลไทยฉ่ำๆเลยนะคะ จนถึงค่ำนู่นแหละ ถึงจะเป็นลาวพัฒนาลงให้นะคะ เพราะว่าเรามีช่องเดียวนะคะ ช่องเดียวเนาะ แอดยังไม่ได้ทำช่องสำรองนะคะ เดี๋ยวถ้ามีจะแจ้งให้ทราบเนาะ อยากทำอยู่ค่ะ ช่องสำรองของรัฐบาลไทยนะคะ ทำทิ้งไว้ FC จะได้ไม่ต้องรอแนวทางเนาะ เพราะว่านะคะ FC อันเพิ่นก็อยากเบิ่งอันเลขไทยไวๆเนาะ แต่ว่าพื้นที่เราก็มันแออัดโพดค่ะ ส่วนมากจะเป็นลาวพัฒนานะคะ กินพื้นที่หมด <laughs> เลยต้องลงให้เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน มาดูกันนะคะ ฮานอยรวมของวันที่ 20 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ เด่น 678 นะคะ 66 65 64 นะคะ 76 75 74 86 85 84 นะคะ 69 84 นะคะ 753 นะคะ 789 786 759 756 นะคะ 489 486 459 456 นะคะ ทุกคนนี่นะคะ 78 เม็ดเดียวนะคะ กัน 45 นี่นะคะ เลขธูป บึ้ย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  เกือบแม่นแตกสามตัวตัวนะ เกือบแม่นเจ้าที่ให้แตกสามตัวเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ หลักร้อย 1 2 3 นะคะ นอยกิจนะคะ เข้าไปที่ 12 นอยพิเศษ 67 นอยปกตินะคะ 46 นอย VIP นะคะ 01 นอยกาชาด 23 นอยสามัคคี 89 นอยพัฒนา 90 นะคะ เอา ข่อยกินข้าวแล้ว ข่อยคือหิวข้าวแท้วะ <laughs> นอนหัวกะตื่นก็หิวข้าว เอาแคปเอาเลยนะคะ เดี๋ยวแนวทางลงให้ฉ่ำๆเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลานนะคะทุกคน สูตรหลานนะ โอ้ สูตรหลานคือปังแท้วะ สูตรหลานก็ให้ดูไปแล้วเนาะ อันนี้นะคะ ก็มาดูของวันที่นะคะ วันที่ 10 เอ้า แอดคือเขียนวันที่ 19 เฮ้ย มันต้องวันที่ 20 เนาะ ของหลาน เขียนวันที่ผิด หลงวันที่ค่ะ ช่วยแอดดูหน่อยเด้อ แอดก็หลงวันที่เนาะ ถ้ามีวันที่ผิดนะคะ ก็ทักแจ้งทักบอกได้นะคะทุกคน โอ้ย เฮ็ดหลายแนวทางหลายมันก็หลงแล้วค่ะ วันที่ บางทีเราก็กระโดดนะคะ กระโดดไปเขียนวันที่ของลาวพัฒนาหรือวันที่ของไทยนะคะ บางทีก็ลืมค่ะ เอามาใช้เขียนกับฮานอยบ้างนะคะ ลืมคาวค่ะ <laughs> เอามาดูกันนะคะ แนวทางของหลานนะคะ งวดประจำวันที่ 20 นะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์เนาะ 2 เม็ดเดียวนะคะ ทุกคน 692 นะคะ เด่น 692 นางฟันไปที่ 2 เม็ดเดียวนะคะ 92 นะคะ ตัวเน้น 2 ตัว 3 ตัวนะคะ ชุดแรกนะคะ 92 692 62 นะคะ 862 นะคะ 69 691 นะคะ 25 925 นะคะ วินนะคะ 269 1548 นะคะ 28 528 นะคะ 21 นะคะ 5 214 95 195 นะคะ 98 นะคะ 982 นะคะ 91 นะคะ 491 68 นะคะ 689 65 นะคะ 652 61 นะคะ 461 ค่ะ ทุกคนแคปเอาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางสูตรหลานนะคะ แนวทางสูตรหลานเนาะ เอาแคปเอาจ้ะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ของหลานปังนานเนาะทุกคนนะคะ ถือว่าได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคน ของสูตรหลานเนาะทุกคนเนาะ อาจจะแบบว่าบางวันอาจจะไม่หวือหวานะคะ แต่ก็เข้าเกือบทุกครั้งนะคะ หวยก็ถือว่าปังเนี่ยเข้าดีนะคะ สำหรับแอดนะคะ แอดว่านะคะ ทุกคนนะคะ ก็เข้าก็ได้เรื่อยๆนะคะ ได้แล้วเราก็ถอยนะคะ ทุกคน มันไม่มีใครได้ทุกนอยหรอกนะคะ เพราะว่าฮานอยมันก็มี 7-8 นอยนู่นเนาะ ไหนจะนอยตอนกลางวันอีกนะคะ แต่ว่าเราก็มีแนวทางเล่นทั้งวันให้นะคะ มีแนวทางเล่นทั้งวันให้ FC นะคะ หิวขนม <laughs> หิวขนมมาก เดี๋ยวแอดจะไปสั่งปลาเส้นมากินนะ เขาบอกว่ากินปลาเส้นลดหุ่น เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยนะคะ แนวทางของหลานนะคะ ตัวนี้แนวทางของแอดค่ะ แอดฟันเม็ดเดียวที่ 78 นะคะ เอาแคปเอาค่ะ มักกะอัดโลดค่ะ ใส่มันคักๆโลด แขนๆโลด สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ